เป็น Hilux Revo นะ เป็นตัว สี่ ประตู PRERUNNER สองจุดสี่ ตัว E plus นะครับ ตัวนี้คือตัว E รุ่นกลางนะ แต่พอเป็นตัว E plus เนี่ยเขาจะมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นตัว E plus นะ สังเกตง่ายๆนะครับ ตัวนี้เลขไมล์นะครับ แปดหมื่นสองพัน โลนะครับ โอ้ ถ้าตีไป สี่ ปีเศษๆนิดนึงนะ ก็ปีละประมาณ สองหมื่น แฟนพันธุ์แท้เกียร์กระปุกไม่ควรพลาด ตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกที่ดีมากนะครับ เป็น match เกียร์หก speed นะ match กับเครื่อง สองพันสี่ ตัวนี้ดีมากนะครับ save ไปแล้วเกือบ สองแสน โคตรคุ้มเลยครับ และสำหรับคนที่กังวลเฮ้ยรถผ่านไปแล้ว สี่ ปีรับประกันยังมีไหม อันนี้ผมเพิ่มรับประกันของ Exclusive Motor ให้ หนึ่ง ปีเต็มกับอีก สองหมื่น กิโลเลยนะฮะสวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motor อีกครั้งนะครับ รถกระบะสี่ประตูยกสูงมาอีกคันแล้วนะครับ มาเรื่อยๆ สวยทุกคันนะครับ วันนี้ก็อีกคันหนึ่งนะครับ สีก็เด่นนะ ตัวนี้เป็นสีเทาเข้มนะครับ เป็น metallic นะครับ เป็น metallic grey นะ ตัวนี้ก็สวยนะ เป็น Hilux Revo นะ สินค้ายอดฮิตของ Exclusive Motor ของเรานะฮะ เป็นตัว สี่ ประตู PRERUNNER สองจุดสี่ ตัว E plus นะครับ ถามว่า E plus ดูไง นี่ไง ผมให้ดูแต่ต้นเลยนี่ E plus ต้องแบบนี้นะ ไฟหน้า Projector Headlight Daytime Running Light แบบนี้นะ อันนี้เอกลักษณ์ของ E plus เลยนะฮะ ก็คือเป็นตัวกลางที่อัปเกรดขึ้นมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ได้หน้าโลโก้ด้วยนะ หน้าหล่อแบบนี้เลยนะ เป็นตัวหน้ากระจังโครเมียมตัดด้วย gloss black แบบนี้นะ โลโก้โตโยต้าใหญ่บึ้มแบบนี้นะฮะ กระจังหน้าหล่อขึ้นเยอะนะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับนั้นรถตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ายังอยู่ในสภาพดีและไมล์ไม่เยอะด้วยนะครับ สองพันสิบเก้า คันนี้นะ ด้านล่างไฟตัดหมอกมีมาให้นะ นี่เห็นไหมเป็นตัวไฟตัดหมอก แล้วก็ตัดด้วยกรอบที่เป็นแบบ gloss black แล้วก็โครเมียมแบบนี้นะ คือจริงๆโฉมปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ยหล่อ แล้วก็เป็นตัวที่ราคาเนี่ยเหมาะสมเลย ลูกค้าหาเยอะนะครับ ด้านข้างรถ PRERUNNER คันนี้เรามาดูกันนี่ล้อแม็กเป็นลายสีเงินนะครับ ตัวนี้จากโรงงานนะครับเป็น สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ยางเนี่ยเป็นยางที่ติดรถมาเลยนะ แต่ว่าสภาพยังอยู่ที่สมบูรณ์อยู่นะฮะยังใช้งานได้ดีเลยนะครับ ด้านข้างอีกอันนึงตัวนี้ที่เราเห็นแน่นอนนะ ตัวนี้มาแล้ว อันนี้เป็นการ์ดกันฝนนะครับ อันนี้ติดตั้งมาจาก dealer ให้เรียบร้อยแล้วนะ ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มแล้วนะ มีโลโก้ Revo ให้ด้วยดูดีเลยนะครับ บันไดข้างนะสำหรับรถยกสูงมีมาให้นะครับ เป็นบันไดข้างสีดำนะ แล้วก็อีก accessory หนึ่งที่เขามีมาให้ก็คือตรงนี้นะ มีเป็นตัวเรียกว่ากันรอยนะครับ ที่ติดไว้ที่ขอบบานประตูนะสี่ข้างนะเป็นโครเมียมโลโก้ Revo สวยงามแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วนะ PRERUNNER นะฮะตัวยกสูงบ่งบอกด้วยโลโก้ตัวนี้นะครับ เป็นตัว PRERUNNER ตัวนี้คือตัว E รุ่นกลางนะ แต่พอเป็นตัว E plus เนี่ยต่างจากตัว E นะครับ ทั่วไปก็ตรงนี้ มือจับประตูเนี่ยเขาเป็นโครเมียมเหมือนกันนะ แต่ว่า เขาจะมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นตัว E plus นะสังเกตง่ายๆนะครับ แล้วก็แน่นอนไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ ตัวนี้เนี่ยเขาแต่งเป็นกรอบโครเมียมนะ เป็น accessory มาด้วย ดูสวยงามนะ ดูเท่ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบ multi reflector นะ กลางคืนก็เงาวับนะ มันสะท้อนแสงดีนะครับ ตัวนี้แต่ยังไม่เป็น แอล อี ดี นะ ต้องเป็นตัว Minor Change แล้ว แต่ตัวนี้ก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยดูดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้ได้สีเทาแล้วก็สภาพโครงสร้างเดิมนะสวย เดี๋ยวเรามาดูดูว่าสวยจริงเปล่า นี่ นี่ นี่ให้ดูเลย liner ได้ของ Max Liner มานะ สภาพสวยงามสมบูรณ์นะครับ พร้อมใช้เลยนะ แล้วก็ด้านในเรามาดูกันว่ารถสวยจริงหรือเปล่า นี่ครับ รถเนี่ย อันนี้มีริ้วรอยบ้างนะ ตามการใช้งานแต่เป็นโครงสร้างเดิมนะ ไม่มีการชนแน่นอนนะครับ ฝาท้ายฝาท้ายเดิมนะครับ ตัวนี้ซีลเดิมยังอยู่นะครับ แล้วก็สภาพตัวนี้นะฮะ ตัวเนี่ยครับ ตัวรอยอาร์คข้างหลายเนี่ย รอยอาร์คเดิมหมดนะ ยังสวยงามเลยนะครับ ดูดีนะ ตัวนี้รถเดิมแน่นอนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันด้วยนะ ตัวกันชนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันนะว่าด้านล่างสวยงามจริงหรือเปล่า อ้าวเรามาดูกัน นี่ นะครับ ยางอะไหล่นะครับ อ่า ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ อันนี้มีใช้ไปบ้างแล้วนะครับ น่าจะเคยถอดลงนะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยสภาพโดยรวมเนี่ยสวยนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ช่วงล่างนะครับ แล้วก็เรียกว่าน่าจะเป็นรถใช้งานในเมืองนะ เพราะตัวนี้เนี่ยจะบอกก่อนเลยว่าวิ่งอยู่แค่ แปดหมื่น กว่าโล ถ้าตีเรามองภาพนะ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ตีไปรถประมาณสัก สี่ ปี วิ่ง แปดหมื่น โลนี่ปีละ สองหมื่น โลเอง สภาพดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่าสภาพดีจริงหรือเปล่า อ้าว ภายใน ดูดีนะครับ ภายในนะครับ ตัวนี้ E plus หรือตัว E เนี่ยตัวกลางเนี่ยเหมือนกัน ก็คือเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำ อันนี้จากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในมีออปชันยังไงบ้างนะครับ เอาละ โอ้นี้ก่อนอื่นดูเลขไมล์ก่อนเลยดีกว่า ตัวนี้เลขไมล์นะครับ แปดหมื่นสองพัน โลนะครับ โอ้ ถ้าตีไปสี่ปีเศษๆนิดนึงนะ ก็ปีละประมาณ สองหมื่น สองหมื่น โลเท่านั้นเองนะ น้อยจริงนะครับ ตัวนี้น้อยจริงๆ ถือว่าโอเคมากนะ แล้วก็สภาพภายในเนี่ยสมบูรณ์นะ เบาะเมื่อกี้เราเห็นแล้วนะ ผ้าเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่สมบูรณ์ ฟองน้ำสมบูรณ์มากนะครับ พวงมาลัยเนี่ยตัวนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะ หนังก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์จริงนะครับ หัวเกียร์พวงมาลัยสมบูรณ์มากนะครับ ก็แสดงว่ารถใช้งานน้อยมากนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของตัวรายละเอียดด้านในกันนะครับ ของสำหรับตัว E plus คันนี้นะครับ E plus คันนี้ด้านในเนี่ยแน่นอนเขาเป็นตัวคอนโซลนี่จะเป็นพลาสติกฉีดขึ้นรูปนะ ตามสไตล์ Revo อยู่แล้วนะครับ แต่ดีไซน์เขาสวยนะ แล้วก็ E หรือ E plus เนี่ยจะ insert ด้วย พลาสติกพ่นสีเงินแบบนี้นะฮะ ดูโอเคเลยนะ รวมถึงคอนโซลกลางเนี่ยเขาจะตัดเป็นตัวสี gloss black ลงมาก็ดูเข้ากันได้ดีนะครับ ลิ้นชักด้านบนคอนโซลก็จะมีอยู่หนึ่งตำแหน่ง แล้วก็ด้านล่างอีกหนึ่งตำแหน่ง มีสองตำแหน่งนะฮะ ลิ้นชักให้ใช้นะครับ ด้านบนเนี่ยแน่นอนมีแอร์ให้ อันนี้เก็บของเย็นได้นะครับ อันนี้ดีมากนะครับ จอตรงกลางตัวนี้จะเป็นจอ ที่ใช้สำหรับ E plus โดยเฉพาะนะฮะ ตัว E จะเป็นแค่วิทยุ สอง ดินธรรมดา แต่ E plus เนี่ยจะได้เป็นวิทยุแบบมีจอให้นะครับ อย่างเดี๋ยวเราดูจอมองหลังก่อน กล้องมองหลังนะ เมื่อกี้เราให้ดูแล้ว นี่มีกล้องมองหลังให้นะครับ แล้วก็มีเส้นกะระยะให้ด้วย อันนี้ดีนะครับ ชัดเจนจอใหญ่ดีนะครับ แล้วก็ตัวฟีเจอร์ฟังก์ชันเนี่ยแน่นอน รุ่นนี้ยังมี ซี ดี ให้อยู่นะ ยังเป็นจอที่มี ซี ดี ให้เล่น ซี ดี ได้นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อพวก ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะ Bluetooth ได้หมด อันนี้ได้หมดแน่นอนนะครับ เอ่อ ส่วนฟีเจอร์ฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยก็เรียกว่า ตามสไตล์นะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เล่นได้นะครับ ก็ตัวนี้ยังเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนไม่ได้ก็จริง แต่ว่าโดยรวมเนี่ยใช้เชื่อมต่อ ยู เอส บี เอานะครับ ด้านล่างลงมาเนี่ยเป็นตัวปุ่มปรับแอร์นะครับ ก็มีปุ่มปรับแอร์ให้แรงลมให้ถึง สี่ ระดับเลยนะ แอร์โตโยต้าไม่ต้องกังวล อันนี้เย็นแน่นอนนะครับ แล้วก็ด้านล่างลงมาตามสไตล์ Revo มีช่องเสียบ power outlet ให้ สอง ตำแหน่งนะครับ ตัวนี้มีให้เรียบร้อยนะครับ คันเกียร์ตัวนี้เกียร์เนี่ยแฟนพันธุ์แท้เกียร์กระปุกไม่ควรพลาด ตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกที่ดีมากนะครับ เป็น match เกียร์หก speed นะ match กับเครื่อง สองพันสี่ ตัวนี้ดีมากนะครับหก speed ตัวนี้ฉลาดมากด้วยนะครับ และ shift ดีนะ ไหลลื่นนะครับ ให้อัตราการเร่งเนี่ยมาทันใจเลยแน่นอนนะครับ ลากยาวๆได้นะ วิ่งทางไกล โหมดการขับขี่มีให้ สอง โหมด มีทั้ง Eco Mode แล้วมี Power Mode ให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็โอเคนะโดยรวม ที่วางแก้วน้ำสำหรับ E plus ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมีที่วางแก้วให้ หนึ่งตำแหน่งนะ ตรงคอนโซลตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็มีอีก สอง ตำแหน่งให้นะครับ แน่นอนตามสไตล์ Revo นะ ที่ข้างคนขับแล้วก็ข้างคนนั่ง เป็น สาม ตำแหน่งนะฮะ โดยรวมนะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือแบบ manual นะครับ อันนี้ตามสไตล์ Revo อยู่แล้ว ที่เท้า แขนนะ ตรงนี้มีลิ้นชักให้เรียบร้อยนะ แล้วก็หุ้มด้วยผ้าอย่างดี สภาพสมบูรณ์ ตัวนี้เบาะเนี่ยสมบูรณ์จริงๆนะ ผมชอบมากเลยเนี่ย รถเรียกว่าใช้งานรักษาจริง พวงมาลัยเมื่อกี้บอกแล้วนะ หนังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะ เป็นพวงมาลัยสามก้าน มี multifunction E และ E plus มีให้ด้านเดียวนะครับ จะอยู่ที่ด้านซ้าย อันนี้ใช้เป็นตัวใช้ควบคุมจอวิทยุตรงนี้นะครับ แล้วก็มี voice control วางสายรับสายโทรศัพท์ได้ ส่วนด้านขวาเนี่ยมีปุ่มที่เขียนว่า display อย่างเดียวเท่านั้นนะ อันนี้ควบคุมจอประมาณสักสองนิ้ว สองนิ้วครึ่งเนี่ยเล็กๆนะ มันไม่ใช่จอใหญ่แบบรุ่นตัว G แต่ตัว E plus เนี่ยก็คือว่าฟังก์ชันโดยรวมเนี่ยถือว่าใช้งานได้เพียงพอนะ ถึงจะเป็นจอเล็กแต่ข้อมูลให้เท่ากับจอใหญ่นะครับ ก็มีเหมือนกันหมดนะ ไม่ว่าระยะทางคงเหลืออัตราการบริโภคน้ำมัน อันนี้มีมาให้หมดนะ แล้วก็ trip A trip B อันนี้ดูได้หมดนะครับ อันนี้โอเคนะโดยรวมนะครับ ด้านหน้าก็เรียกว่าประมาณนี้นะ สภาพสมบูรณ์มาก เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังว่าสมบูรณ์จริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันด้วยครับ ด้านหลังนะครับ เอาละมีมือจับขึ้นนะ อันนี้โอเค Revo นี่ก็ต้องบอกเลยว่านั่งสบายจริงนะด้านหลังเนี่ย เบาะใหญ่นะครับ มีพนักพิงที่ใหญ่นะ รับกับไหล่ได้ดีนะ แล้วก็ตัวเบาะด้านล่างนี่ก็รับกับต้นขาได้ดีนะครับ มี option ก็คือมี hook ให้ อันนี้สองตำแหน่ง มีกระเป๋าให้สองตำแหน่งนะ อย่างอื่นไม่มีให้ละ <laughs> อันนี้น่าเสียดายนะ เพราะคอนโซลกลางเนี่ย E หรือ E plus เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังมีให้นะครับ เรื่องของนี่ที่เท้าแขน อันนี้นั่งสบายนะ มุมนั่งก็ดีนะครับ แล้วก็มีที่เท้าแขนไซส์แบบกำลังดีเลยนะครับ รวมถึงที่วางแก้วน้ำให้สองตำแหน่ง ตำแหน่งการนั่งดีจริงนะ ในบรรดารถสี่ประตูทั้งหมด ผมว่า Revo มาอันดับหนึ่งเลย เรื่องพับเบาะเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้พับเบาะนะครับ นี่เบาะสมบูรณ์มากนะ หนังฟองน้ำ เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร ฟองน้ำกับผ้าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์จริงๆนะครับ แล้วก็อันนี้แน่นอนตามสไตล์ Revo พับแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้นะ นี่พับแบบ สี่สิบ นะ พับได้นะฮะ เก็บของเพิ่มเติมได้นะ เวลาไม่ได้ใช้ไม่มีคนนั่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของตระกูลรถสี่ประตูที่ Revo นี่เขาเป็นผู้นำอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ ห้องเครื่องรถคันนี้นะครับ แน่นอนเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี รหัส สอง จี ดี นะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า สามร้อยแปดสิบ นิวตันนะ รถสวยไหม ต้องบอกว่าสวยนะ นี่มาดูตัวโครงสร้างรถก่อน น็อตไม่มีขยับนะ รถสวยนะ แล้วก็ sealer เดิมหมดนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่นะ ครบถ้วนสมบูรณ์ คานหน้าคานเดิมนะครับ อันนี้คานเดิมหมดเลยนะครับ แล้วก็โครงสร้างด้านข้างสวยงาม เพลทตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ เดือนเมษก็คือกลางปี สองพันสิบเก้า เลยนะ ก็เรียกว่าเป็นรถที่เรียกว่าออกปี สองพันสิบเก้า จด สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับ ก็รถประมาณ สี่ ปีนะ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์กลไกเนี่ยยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์จริงๆ เรามาดูราคากันดีกว่า ครับ รถปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะ ราคาคุ้มค่าแน่นอนนะ ออกห้างเนี่ย แปดแสนสี่หมื่น เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยวันนี้รถผ่านไปไปแล้วประมาณ สี่ ปี ราคาเหลือเท่าไหร่มาดูกันชาดาน หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถวิ่งแค่ แปดหมื่นสองพัน เจ้าของเดียวนะ สภาพสวยแบบนี้นะฮะ เราเห็นแล้วนะ ประวัติดีสภาพสวยนะ การันตีไม่แท้ วันนี้เซฟไปแล้วเกือบ สองแสน โคตรคุ้มเลยครับนะ ใครกำลังหารถกระบะ สี่ ประตูแมนนวลนะ เกียร์กระปุก คันนี้ไม่ควรพลาดนะ คุ้มค่ามากนะ เพราะได้ออปชั่นตัวเต็มเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ เจ้าของเดียวประวัติดี แต่งมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยนะครับ ก็รีบเข้ามาดูที่นี่นะ และสำหรับคนที่กังวลเฮ้ยรถผ่านไปแล้ว สี่ ปีรับประกันยังมีไหม อันนี้ผมเพิ่มรับประกันของ Exclusive Motor ให้ หนึ่ง ปีเต็มกับอีก สองหมื่น กิโลเลยนะฮะ หนึ่ง ปี สองหมื่น โล เอาไปเลย คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยใช้กันยาวๆนะครับ ก็รถสวยๆนะครับ ยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเรานะครับ ก็ฝากช่วยคุณลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการติดต่อฝ่ายขายมีเบอร์ติดต่อฝ่ายขายด้านล่าง พร้อม คิว อาร์ Code ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากติดตามรถสวยๆ ที่จะเข้ามาทุกวันนะครับที่ Exclusive Motor ของเรานะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ